สวัสดีนะครับ มาแล้วครับวันนี้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ขายดีที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขของเรานะครับ นี่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ นี่คือข้าวตองสกัดนะครับบรรจุแคปซูลกระปุกหนึ่งสาม ต้องบอกเลยนะกระปุกหนึ่ง หกสิบแคปซูลนะครับ ก็ทานได้หนึ่งเดือน เพราะว่าทานเช้าแคปซูลเย็นแคปซูลนะครับ นี่ ขายคู่กันเลยนะครับ อันนี้เป็น ยาแผนโบราณทั้งคู่นะครับ อันนี้คือไฟรูสหรือว่ายาห้ารากนะครับใช้รากอะไรบ้าง คุณคงรู้นะครับ สิ่งดีมีประโยชน์ รากย่านางนะยา รากคนทานะราก เดี๋ยวต้องบอกเลยนะครับนี่ รากย่านาง รากคนทานะครับ รากไม้เท้ายายม่อมนี่นะครับยายม่อมนี่สุดยอดเลยนะ และก็แน่นอนนะครับอืมก็จะเป็น รากมะเดื่ออุทุมเออรากมะเดื่ออุทุมพรนะครับ นี่คือ ห้าชนิดที่เป็นขุนพลสมุนไพรโบราณนะครับ ที่มีคุณประโยชน์เรื่องราวของการยับยั้ง แบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา และสารพัดเรื่องราวของ ไข้ต่างๆนะครับ อันนี้แน่นอนเลยสุดยอดนะครับ ทานคู่กันนะครับ เช้าแคปซูล เย็นแคปซูล สองกระปุกแพ็คคู่นะฮะทานแบบคู่ ได้เลยสุดยอดหนึ่งเดือนนะครับ สินค้านี่คือสินค้าขายดีจาก ศูนย์สุขภาพดีมีสุขของเรานะครับ และนี่คือ สินค้าที่ขึ้นแท่นขายดีที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขของเรา นั่นก็คือกาแฟเพื่อสุขภาพคิดดี พลัส นะครับนะเขาเรียกว่า เป็นกาแฟคาปูชิโน่นะครับ ที่ทุกคนคุ้นเคยและชื่นชอบนะ แบบฟองเยอะๆใช่ไหมหอมกลุ่นกันทั้งบ้านนะครับ จิบแก้วแรกก็จะติดใจ แถมสุดยอดของคุณประโยชน์นะครับ นั่นคือ ยี่สิบห้า in หนึ่ง นะฮะก็คือ ยี่สิบห้า in หนึ่ง นะครับนี่คือสูตรพิเศษที่บอกได้เลยนะว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ คนรักสุขภาพต้องคิดดี plus นะครับคาปูชิโน่คอฟฟี่โอเคนะครับ นี่เป็นสินค้าขึ้นแท่นขายดีนะครับ อยากสุขภาพดีแวะมาที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขสิครับ หรือโทรศัพท์มาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด ห้า สอง ห้า สอง หรือจะโทรมาที่สำนักงานสารพันบันเทิง หรือ เอส ซี Studio เอส ที Studio นะครับ หรือที่ สารพันบันเทิง Channel ของเรานะครับ สองหมายเลขโทรศัพท์นั่นก็คือ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า สี่สอง และ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า ห้า แปด นะครับอ่าล่ะอยากสุขภาพดีนะครับแวะมาที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขของเราสิครับมีทั้งสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาหารเสริมนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและก็ยังมีของฝากนะครับเยอะแยะมากมายที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขอยู่กับบ้านได้ทานของดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายนะครับที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขของเราที่คลองหลวงนะครับ ข้างวัดกล้าชะอุ่มแวะมาได้ทุกวันนะเปิดบริการทุกวัน นะตั้งแต่เช้ายันเย็น ขอบคุณมากๆที่ทุกคนติดตามและก็ให้กำลังใจนะสนับสนุนรายการของเราทางสารพันบันเทิง Channel กับรายการสารพันบันเทิงโอเคนะครับขอบคุณครับ